ข่าวหุ้นสั้นขยันซอยประจำวันนี้ขอเสนอ SAPPE บริษัทเซเป้จำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มและอาหารขนมขบเคี้ยวเพื่อสุขภาพนั่นเองนะครับ โดยวันนี้หุ้นของแสบเป๋ เอ้ยเซเป้เนี่ยนะครับก็ได้ทำแท่งแดงยาวลงมาต่อเนื่องเลยนะครับ วันนี้ทำ ห้าสิบสอง week low ต่ำสุดในรอบหลักปีนะครับ ลงมาปิดที่ สามสิบแปดบาทยี่สิบห้า สตางค์หรือว่าลบลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ โอ้โห จริงๆ จาก all time high ของเขาเนี่ยที่ ร้อยเจ็ด บาทเลยนะครับ ถือว่าลงมาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับตัว SAPPE เนี่ย ต้องบอกว่าพอถึง ร้อย บาทก็แทบจะไม่เอาอะไรแล้วนะครับ เหมือนราคาชนถึงเป้าแล้วก็สละเรือกันซะอย่างนั้นนะครับ ปัจจัยที่ทำให้ตัว SAPPE เนี่ยลงได้เยอะมากขนาดนี้นะครับ ก็ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เขาขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของการ over value นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีข่าวในการเลื่อนการเปิดโรงงานแห่งใหม่นะครับ โดยเลื่อนจากไตรมาสสองปี หกแปด นี้ไปเป็นไตรมาสหนึ่งปี หกเก้า หรือปีหน้าเลยนะครับ โอ้โห ถือว่าเลื่อนไปไกลพอสมควรนะครับทำให้นักลงทุนที่เขาคาดหวังการเปิดโรงงานใหม่ ได้กำลังการผลิตเพิ่ม ยอดขายก็จะเพิ่ม ต้องชะลอไปอีกพอสมควรเลยนะครับ ประกอบกับการที่ตัว SAPPE เนี่ยนะครับเขาก็มีการส่งออกเป็นอย่างมากนะครับให้เมื่อเศรษฐกิจโลกเนี่ยได้รับผลกระทบไหนจะมีเรื่องของการตั้งกำแพงภาษีที่ไม่รู้ว่าจะโดนด้วยหรือเปล่านะครับทำให้ ตัว SAPPE ที่เป็นส่งออกเนี่ยก็ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับทำให้หุ้นก็สะท้อนออกมาอย่างทุกวันนี้ มาในส่วนของกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าการลงของ SAPPE ที่ลงมาจาก ร้อยเจ็ด บาทเนี่ยนะครับ ลงมาถึงราคาแถวๆ สามสิบแปด สามสิบเจ็ด บาทเนี่ย ก็ใกล้ไปจะเป็นโซนแนวรับสำคัญมากๆแล้วนะครับ ก่อนที่เขาจะขึ้นเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ช่วง wave ก่อนหน้านี้ ก็ต้องคอยดูนะครับว่าแนวรับบริเวณนี้เนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่า เพราะว่าปันผลในตอนนี้ก็ หกเปอร์เซ็นต์กว่าแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับราคาในตอนนี้ถือว่าปันผลดีพอสมควรนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดหลุดในช่วงนี้ไปเนี่ยโอ้โหมันก็ต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ที่ SAPPE ขึ้นมาบริเวณ สามสิบ บาท หรือว่า ยี่สิบเก้า ปลายๆได้เลยนะครับ ก็โดยสภาพตลาดอย่างนี้นะครับ ก็อย่าไว้วางใจแนวรับก็กลายเป็นแนวยับไปเยอะแล้วนะครับ ที่เห็นว่ารับอยู่ก็ไม่ค่อยจะอยู่กันนะครับ แต่ละตัวโอ้โหต้องคอยดูกันต่อไปนะครับว่า SAPPE จะกลับมาจากการเป็นแสบเป๋ได้หรือเปล่า <laughs> สู้ๆครับทุกคน